สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวคือเก่า หลังจากหยุดไปสองมื้อเนาะ ตะบิดคิดว่าสิได้หยุดหลายมื้อ ปะว่าข้าวสุกไวไว ที่เฮามามื้อนะหาแถวนี้เขียวอยู่ บัดนี้เหลืองเบิดเลยพี่น้อง ผู้พ่อเพิ่นเกี่ยวอยู่ผู้ กับน้องติ่งน้องอันเพิ่นเนาะ สาวแพนเพิ่นก็ให้น้องติ่งน้องอันมาเกี่ยว มื้อนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะมื้ออื่นมื้อฮื้อกะสิจ้างคน อยากได้คนหลายอยู่ดอก แต่ผู้ใดก็เกี่ยวข้าวนาตัวเอง บ่ฮู้สิได้หรือบ่พี่น้อง กะมื้ออื่นมื้อฮื้อนะ เพราะว่าข้าวมันสุกทั่วทีปเลยได้นี่ นี่ ผู้นาลุ่มกะ สองมื้อที่แล้วเฮามาน่ะยังเขียวอยู่ มาบัดนี้เหลืองไปเลย สุกไวขนาด แถวนี้ก็ยังเขียวอยู่ บัดนี้สุกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมีข่อย แม่พลอยไซ แล้วก็ไผวะ พ่อ แล้วก็ตัวแทนสาวแพนสองคน ตอนนี้แหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวกันอยู่ห้าคน มื้อนี้น้องแพ้วเพิ่นกะเบิ่งพลอยไซ พ่อพลอยไซเพิ่นไปถ่ายคลิปเนาะ มาส่งสุมข่อยแล้วก็ไปถ่ายคลิป สุกหมดแล้ว อันนี้ข้าวดำเอาแถวนี้ นี่เห็นนะ ตัวข้าวดำมันก็โอเคพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิปลูกอ้อยแล้วนั่นนี่ก็ได้ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนาตัวเองเบิดช่วงนี้เนาะ คือน้องติ่งน้องอันเพิ่นก็เกี่ยวข้าวนาเพิ่น แต่มื้อนี้เพิ่นก็มาหารับจ้าง บ่ติ่ง เกี่ยวข้าวนาตัวเองอยู่แต่มาหารับจ้างซะก่อนบ่ <coughs> อื่นมื้อฮื้อก็สิจ้าง บ่ฮู้สิได้ไผแน่ มื้ออื่นมาอีกบ่ติ่ง จักแล้วเพิ่น อันเด้ บ่ได้มาบ่มื้ออื่น ส่วนมากเขาเจ้าเกี่ยวข้าวช่วงนี้ข้าวสุกหลายแล้วผู้ใดกันนะ ก็สิหาคนยากเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เกี่ยวข้าวกำลังมา 11 โมงพี่น้อง ได้นาสี่กระป๋อกเนาะ คนห้าคนมื้อนี้พี่น้อง นาสี่ร่อง มากินน้ำค่อยก็ได้ อึ๊บ เกี่ยวต่อ ตัวนั้นคือสิบ่ได้เบิดอันดอก ส้นสุกส้นบ่สุก ย้อนเกี่ยวแต่บ่อนมันสุกพี่น้อง เกี่ยวแต่ส่วนตัวนี้ ทางนั้นมันบ่สุก ตัวใดดำก็โอเคแน่ มีเม็ดข้าวแน่ นี่เห็นบ่ หนักโยนๆ ในมือ หมากกะทัน กำลังเป็นหมากน้อย หมากกะทัน กกมะม่วง ฮ่มกกไม้มันล้ม บ่มีมะขามกินแล้วมื้อนี้ ข้าวดอ ข้าวดอแท้ๆ เลย ข้าวกลางก็ยังสุกเบิดแล้วพุ้น สุกทั่วท่งแล้วนะ
รอบนี้ค่ะ
เกี่ยวยาวๆ ได้รอบนี้ ตะบิดเท่าไรรอบ รอบละมื้อสองมื้อเนาะ รอบนี้เกี่ยวยาวเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากเกี่ยวข้าวแล้วมาหาเล็บหมากถั่วปีไปตำทุกคน ว่าสิมามื้อน่ะลืม ก็เลยบ่ได้มา หมากถั่วปีได้พี่น้องอันนี้นะ ข้อยก็บ่ทันได้กินตำหมากถั่วจักเทื่อ ปีนี้ มันหากก็เป็นหมาก คำว่าหมากถั่วปีก็คือมันสิบ่ได้เป็นหมากไวคือหมากถั่วดอที่เราปลูกทั่วๆ ไปเนาะ ปลูกไว้ตั้งแต่เดือน 5 เดือน 6 ยามเกี่ยวข้าวแบบนี้มันจั่งเป็นหมากพี่น้อง นี่เด้ สาวแพนก็บอกอยู่ เอามาตำ หาเบิ่งมาตำนี่เด้อ ตะบิดก็คิดว่า เอ้ย มันสิหมากหลายแล้วบ่นี่ พอได้ตำอยู่ดอกนี่ นี่พี่น้องนี่ พ่อเพิ่นปลูกถิ่มไว้ ตัวใดแก่แล้วก็บ่เอาปะ เอาแนวมันเนาะ โอ้ ถั่วเหง้าเดียวนี่นี่ หาเบิ่งโตมันพอดีเป็นตาตำ ไปตำกินเที่ยงเลย มื้อนี้ก็บ่ได้แวะตลาดมื้อเช้านี่เนาะ อื่นพุ้นแหละจั่งสิแวะ สิเมือตำแลงนำพี่น้องเอ้ย ให้สาวแพนเพิ่นตำอยู่เฮือนหั้นนะ โอ้ ส่ำนี้มีพอดีตำเลย คำอีกมื้อหนึ่งสองมื้อนี่แก่แล้วเด้นี่ ปะซะหน่อยนะ ตะบิด โอ้ ทางผู้ก็มีมึงเนาะพี่น้อง นี่อีกสองสามมื้อก็ใหญ่อีกแล้วนี่ โอ้ ว้าว ครบ โอ้ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง กำลังพอดีตำ หมากน้อยมันกะปะ อ่อน แซ่บเด้ ตำบักถั่วปี นี่น้ำยังเหลือนี่น้อย น้ำขี้ดินดากขุ่นๆ เป็นฮ่องเมืองพี่น้อง ฮ่องเฮ็ดเว้นให้นา โอ้ โอ้ เกือบตก มันเหี่ยวขนาดพ่อมันหิ้วน้ำในนี่นี่ หิ้วน้ำนี่ไปหดใส่เหง้ามัน เอากระถางมาแล้วก็ตักน้ำนี่หดใส่เหง้ามันก็ยังนี่ เพราะขี้ดินมัน อันนี้ดินมันโคไวทุกคน ก็เลยเหี่ยว ส่ำนี้หา คำว่าตำนี่กินบ่ได้เบิดเด้พี่น้อง รับสามสี่คนกิน กินบ่ได้เบิดเด้ส่ำนี้นะ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง หาเลือกเอาหน่วยพอดีตำเนาะ ถั่วเครือเดียวหนึ่งนะ มันลามไป หาเบิ่งอีกก่อน หน่วยแก่มันก็หลายหมากอยู่ หน่วยน้อยมันก็หลายหมากอยู่นี่ ตัวนี้เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้พอดีตำ เอาผ่านไปอีกมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ใหญ่ ตัวใดพอดีตำก็แก่ ได้เหง้าเพิ่นพี่น้อง นี่ง่ายหนึ่งเหง้ามัน ดินมันโคซ้ำมันนี่ เครือเดียวก็พอได้กินอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้ เขาเอิ้นถั่วปีอยู่พี้พี่น้อง นี่หมากแก่มัน แก่แบบพอกระเทินเลยนี่ นี่หน่วยอ่อนพอตีตำก็มีหลายอยู่ เก็บเมือให้เบิดจะให้มันแก่ จ่งแต่หมากน้อยกับหมากแก่ไว้ นี่พี่น้อง แก่เบิดเลยได้ซุมนี่นะ เออ บักถั่วสองเครือหรือเครือเดียวกันบ่ฮะ ส่ำนี้พอดีตำ ตัวนี้ก็ยังอยากแก่ โอ้ย ตั๊กแตนก็อยากแก่เลย ตัวนี้ก็ ในมันเห็นแต่อันนี้ ตั๊กแตน โอ้ บ่ยอมไปอีกอันนี้ หมากน้อยมันหลายอยู่ทุกคนเลย อันนี้ก็อยากแก่ละ อันนี้ยังน้อยอยู่นะ มันใหญ่ไวบักถั่ว อีกมื้อสองมื้อ พอแหละทุกคนเอ้ย พอตำเลย เหลือตำอีก โอ้ ป่าหก ย่านฮังแตนก็พอนั่น อุ้ย ส่ำนี้ก็ตำกินหลายเถื่อเลย เมือไว้หลายมันบ่ได้ได้ มันแก่ เอาเมือมื้อหนึ่งสองมื้อจะบ่กินมันแก่แล้วได้ นี่ส่ำนี้อ่อนๆ พอดี เห็นบ่พี่น้อง มันใหญ่เบิดนี่ก็ โอ้ย ส่ำสิกินละ กำลังเป็นหมากส่ำนี้หลายๆ พอเลยทุกคน มีอยู่พุ้น ตะบิดคิดว่าสิบ่ได้ เออว่ะ ได้จักสี่ห้าหน่วยก็พอได้ตำว่ะ บัดมาเบิ่งโลดเกินคาด ตำกินระดับสองสามเถื่อพุ้นนี่นะ อ่ะ เมือเถียงก่อนบัดนี้ พ่อเพิ่นก็ย้ายงัว เอางัวเข้ามาผูกใส่บ่อน ขนข้าวออกเบิด ปลานี่นี่จับเบิดแล้วบ่ หลังจากที่บ่าวจอนกับน้องแพรวจับมื้อนะ แล้วก็มื้อซืนนี่ น้องแพรวเพิ่นออกมาเพิ่นก็มาจับอีกผู้เดียวเพิ่น เพิ่นออกมาเอาของกินมาส่งให้แม่นะ มื้อบุญบ้านเฮา มื้อซุมเฮาบ่ได้ออกมามื้อนั้นนะ เอาซี้นงัวมาส่งให้แม่เพิ่นก็เลย เพิ่นลงมาจับอีก เบิ่ง ข้อยมาเบิ่งอีก เบิดคักแล้วบ่ ปลาบ่เบิดคัก เฮ้ย อยู่บ่ได้เลย น้ำบกเลย มีแต่ปลาซิว น้องแพรวจับมื้อนั้นก็ได้หลายอยู่ได้เพิ่นว่า แต่แม่เพิ่นเอาไปปล่อยใส่หนองไว้มั้ง มื้อซุมข้อยบ่ได้ออกมามื้อนั้น ปลาซิวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อยู่ ปลาใหญ่เบิดแล้ว งัวตัวใดยังบ่ได้ชนเขา ยังบ่มีเชือกเขาก็บ่ได้เอาเข้าพี่น้อง บ่ได้เอาเข้าไปผูก สองตัวนี่ก็บ่ได้เอาเข้า สองตัวมีเชือกเขาก็บ่ได้เอาเข้า มันบ่ได้มีหญ้าใด ฝนบ่ได้ตก 1 เดือนแล้วมั้ง ฝนบ่ได้ตกแฮงๆ ช่วงก้นก็โหอยู่ ตัวนี้คือว่าอิ่มอยู่ตัวนี้ฮะ บ่ คือกันนั่นแหละ หาแต่ก็บ่จ่อยส่ำตัวนั้น บักดอกแดก ไปหาผ่าแต่เข่าบ่ดอกแดก สีกันโลดกับงัวนี่ฮะ อ้าว ตำบักถั่วบ่
เฮ็ดหยังให้เด็กน้อยกิน มื้อนี้บ่มี
บ่ได้แวะตลาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเช้านี่
ถั่วอะไรนะ มีถั่ว
สิอึดหมากถั่วโอ้ย หน่วยแก่หน่วยอ่อนเต็มอยู่ เดี๋ยวนี้ เจ้าบ่เอาน้ำหิ้วหดเหง้ามันนะ หดบ่สองเครือเบะมันเหี่ยว เฮาว่าคำหดน้ำมันได้กินเฮิงๆ คักอยู่ดอก ขนาดแม่เพิ่นหดอยู่ก็ยังเหี่ยว เอากระถางไปหิ้วน้ำจะลุกนะหดมัน มันได้กินเฮิงนะพี่น้องหมากถั่วนี่นะ ได้เก็บกินฮอดเดือนนั้นนะโห มันหมากใหม่เลย ถั่วปีเฮานี่ หมากน้อยมันหลายๆ ครับ อีก 2 มื้อนี่ใหญ่นะ อีกหลายมื้อนี่แก่นะ มันแก่ไว ไผน่ะนอนก่อนนอนหลัง
อีแก้วมันบ่สบายมันนอน กูไปเดียวสองคน นอนเป็นชั่วโมงปลายนะ
ไผนอนก่อน นอนพร้อมกัน นอนชั่วโมงกว่าแล้วแม่เพิ่นน่ะ คนเอาเด็กน้อยได้มื้อนี้ ອູ້ຢຸດມັນກໍຕື່ນນະ ເຄີຍໄກວມັນເດ້. ເອີ ມັນຕ້ອງໄກວຕະຫຼອດ ຄັນແມ່ນປະເພິ່ນຢຸດແລ້ວເພິ່ນຕື່ນໄວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນອນພ້ອມກັນແມ່ເນາະ.
ບໍ່ເຫັນມີ
ອ່ະ
ກິນນົມຫຼາຍບໍ່?
ເຮີ້ຍ ມານຳລົດກໍກິນນົມກ່ອງ
ກິນນົມຢູ່ຕິ
ກ່ອງບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ກິນແຕ່ເນາະ.
ເອີ ກໍຢ່າມັນ
ກໍຢ່າມັນຕື່ນຈັ່ງກິນ. ກີ້ກິນເບິດເລີຍນົມເຮົາຊົງ.
ບໍ່ເດ້.
ເວລາມຶງໄອ ມຶງນະ ມຶງຢ່າເຂົ້າໃກ້ມັນຫຼາຍເດີ.
ນ້ອງແພວກໍບໍ່ສະບາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ຕິດກັນແຮງຢູ່.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຂອບຄຸນເພື່ອນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໄປແລ້ວ ຄລິບນີ້ກໍໄດ້ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.